สวัสดีจ้า ช่อง Lifestyle by แม่หมิวนะคะ วันนี้แม่หมิวจะพาทุกคนมาดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ซึ่งแม่หมิวก็ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ก็มีทั้งตอนนี้ก็เริ่มจะสุกแล้ว แล้วก็มีทั้งสุกทั้งดิบเลยค่ะเนี่ย แต่ว่าต้นเขานะคะ ต้นเขาก็ เริ่มจะรกจะแบบ สุมเต็มบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแม่หมิวก็กลัวงูเงี้ยวเนาะ เป็นกลัวบ้านสวนด้วย ก็เลยวันนี้แม่หมิวจะมา ตัดแต่งกิ่งออกให้หมดเลยอะค่ะ ทั้งลูกดิบลูกสุกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาทำ ประโยชน์ให้หมดเลยอะค่ะ ทั้งลูกดิบ ลูกดิบแม่หมิวก็จะเอามา ทำเป็นแช่อิ่มนะคะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม เอาไว้กินได้ทั้งปีเลยค่ะ เก็บได้นาน และส่วนผลสุกนี่นะคะ นี่ก็เยอะเลยค่ะ ผลสุกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ก็จะเอาไปทำแยม แล้วก็เอาจะไปทำน้ำ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ต้มไว้กินนะคะ มีประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยว แม่หมิวจะตัดนะคะ เริ่มตัดแล้วจะตัดออกให้หมดเลย ให้เขารัดกิ่งใหม่ออกมา เดี๋ยวแม่หมิวจะอธิบายสรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่หมิวขอตัดแต่งกิ่งแล้วเก็บ ผลของมันก่อนนะคะ อ่า แม่หมิวจะมา บอกประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ว่า ปลูกกันเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ทำไมคนถึงนิยมปลูกกันนะคะ ถึงแม้ว่าต้นมันจะมีแบบหนามคมมาก แบบหนามแหลมมากเลยค่ะ ปักทีนี่ปวดเลยนะคะ หนามเยอะมากเลย แต่ว่า ประโยชน์เขาก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ เริ่มจากว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะคะ ผลสุกเขาก็จะเป็นออกสีขาวๆอะค่ะ ขาวๆก่อนนะคะ แล้วเขาก็เริ่มพอเริ่มเริ่มแก่เขาก็จะเริ่มเป็นผลสีแดงค่ะ ผลสีแดงก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ มีคนส่วนมากนิยมนำมา แช่เกลือค่ะ ทำแช่อิ่มกินนะคะ ผลสุกก็จะทำแยม ทำน้ำผลไม้ หรือก็เอาสีของมันไปแปะแต่งสีอาหารตามธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องไปซื้อสีผสมอาหารนะคะ ใช้สีของพวกนี้ได้เลยค่ะ สีม่วงแดงนะคะ จะมีกรดแอนโทไซยานินนะคะ แล้วก็ ประโยชน์ของเขาก็คือ ต้านมะเร็งค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันรักษาโรคมะเร็งได้ แล้วก็ป้องกันการอักเสบนะคะ ผิวหนังอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ ป้องกันได้ ป้องกันตับอักเสบด้วยนะคะ ผลของเขาเนี่ยค่ะ ป้องกันตับอักเสบ แล้วก็บำรุงหัวใจ ลดความดันในโลหิตนะคะ รากเนี่ยเขาบอกว่าเอามาต้ม นะคะ ต้มแล้วก็เอาน้ำมาดื่มฆ่าพยาธิด้วยค่ะ แล้วก็ รากเนี่ยก็เอามาตำให้ละเอียดนะคะ ผสมกับเหล้าขาวเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามา ทาแผลนะคะ กินก็ให้เราเจริญอาหารด้วยนะคะ ใบสดเนี่ยเขาก็บอกว่าเอามาต้มดื่มแก้ท้องร่วงได้นะคะ อันนี้แม่หมิวก็ยังไม่เคยเอา ใบเขามาต้มเลยนะคะ เพราะว่า ก็ยังนั่งคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ยอดเขาสวยมากเลย เขามีประโยชน์เขาก็น่าจะมีประโยชน์ทั้งหมดเนาะพวกนี้เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพร รากเขายังมีประโยชน์เลย ใบเขาก็ต้องมีประโยชน์นะคะ สรุปว่ามีประโยชน์หมดเลยค่ะ ใบก็เอามา ต้มกินได้นะคะ อืม ผลสุก รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันด้วยค่ะ สุกหรือดิบก็ได้ค่ะ ผลของเขาเนี่ย เพราะว่าเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะ ส่วนมากแม่หมิวก็จะเอาผลสุกมานะคะ แล้วก็มาต้มน้ำดื่มใส่น้ำตาลดื่มนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ ได้กินตลอด ส่วนผลดิบแม่หมิวก็จะมาผ่าครึ่ง แล้วก็ล้างเอายางออก เพราะว่า ยางเขาเยอะเลยนะคะ กินก็ยังไม่มีผล จากการวิจัยนะคะ ว่ายางของเขามีโทษมีอะไรหรือยัง แต่ว่าเราก็กันไว้ก่อนนะเนาะ ก็ล้างให้มันสะอาด เดี๋ยวแม่หมิวจะเด็ดให้ดูนะคะว่า ลูกดิบของเขาเวลาเราเด็ดออกมาแล้วมันจะมียางออกมา นี่ค่ะ ยางของเขาจะออกมาตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย ยางเขาก็จะเหนียวเหนียวเป็นยางยางเนี่ยค่ะ เนี่ยกาวเป็นกาวเหนียวเหนียวเลยนะคะ แล้วก็แม่หมิวมาก็จะส่วนมากก็จะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วถึงจะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออก เอาเมล็ดออกแล้วก็ แช่น้ำเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็เอามาล้าง จิ้มพริกเกลือกินนะคะ ทำน้ำปลาหวานจิ้มกิน หรือก็เอาไปแช่อิ่มนะคะ เก็บได้ตั้งนาน เห็นไหมคะทุกคนประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มีเยอะมาก อาจจะมีสรรพคุณมากกว่านี้ก็ได้ แต่ที่แม่หมิวรู้ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมิวจะ ตัดแล้วนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ สุกหมดแล้วเยอะมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วแม่หมิวจะ เอามาให้ทุกคนดูนะคะว่า เป็นยังไงเก็บได้เยอะขนาดไหน ยังไงคลิปนี้แม่หมิวก็ขอ ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้กันเนาะ ลองหาซื้อปลูกดูปลูกง่ายมากเลยค่ะ แม่หมิวก็เอาผลสุกเขานี่แหละค่ะ มาบีบีบีแล้วก็เอาเมล็ดเขาในเนี้ยมาเพาะ เพาะแล้วก็เป็นต้นกล้าเล็กๆ โอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเมล็ดนี่เม็ดเยอะมากเลยนะคะ ปลูกได้หลายต้นเลยเพาะง่ายค่ะแม่หมิวเพาะดูแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องแม่หมิวด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้สารเคมีเยอะอะค่ะ ปลูกเองทานเองรับประทานเองสบายใจกว่านะคะ ยังไง อี พี นี้ ลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าจ้า